สวัสดีค่ะ ปัญหาอุปสรรค เครียด อันนี้ตำแหน่งก็ อริ ปัญหาอุปสรรค ขึ้นลงขึ้นศาล หย่าร้าง ถามว่าเคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้ แต่ว่า อีกฝ่ายหนึ่งจะยอมเคลียร์ไหมแค่นั้นเอง จะดูท่าเรายากกว่าเนี่ย ปิดหูปิดตาอย่างเดียวไม่สนไม่ให้โอกาสแก้ตัวทั้งนั้น no no ปิดหูปิดตาคือเขาพยายามแบบปิดหูปิดตาแล้วนะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ อ๋อโอเค นึกออกแล้วว่าตำแหน่งนั้นคืออะไร อืม ยังไม่ได้กินข้าวค่ะก็เลยยังไม่ตื่น สมองยังไม่ตื่น อืมเนี่ยกับสิ่งที่ เขาทำสิ่งนี้นะคะ เปย์ฉ่ำคนอื่นนะเนาะ เนี่ยดูดิ ละล้า สายเปย์ แต่เปย์กับใครไม่รู้อ่ะคนแปลกหน้า stranger third party แล้วก็ไปเนื้อแนบเนื้อ มนุษย์ some energy sir อีกแก นะภาษารอดไม่เร็ว ปนกันภาษาอังกฤษ เพราะว่าเขาเป็นคนทำให้ผู้หญิงคนนี้รู้สึกแบบ เจอทางตันนะเนาะ อึดอัด ที่แบบเห็นภาพที่แบบเขาทำอะไรพวกเนี้ย มันก็แบบสะเทือนเนาะ คนในครอบครัวเนาะมาทำแบบเนี้ย โอ้ย ไอไอมีนางกระติกวะขอยืมเนี่ย มันเป็นอันนี้ยิงปากอันนี้เนี่ย เนี่ยทำให้เขาแบบ ไม่มีที่ไปอึดอัด อืมเห็นไหม คือมองไม่เห็นทางอะ การเงิน การงาน ความรักอะไรเงี้ยคือ จะทำเงี้ยไปชดอะไรเงี้ยเออไปชด จะใช้เงินไปคนอื่นนะทำไมมีอะไรปะ What you going to do to me เออหมายถึงคนนี้ ในหนึ่งทำการแสดงค่ะเพื่อ พจน์อานนท์เขาเห็นอะไรเงี้ยค่ะเขาเอาไปเป็นแม่บ้านถูพื้น บ้านผีปอบ ภาคยี่สิบ ก็นะตอนนี้ก็เครียดกับสิ่งที่เขาทำลงไปแล้วนะคะ เครียดทำไมอ่ะตอนทำไม่คิดอ่ะเนี่ยเครียด นอนไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับปวดหัวกระสับกระส่าย โอ้โห กี่ดาบเนี่ยโอ้ยนักเรียนทำไมนิสัยแย่อย่างนี้เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อาจารย์คะหนูขอโทษค่ะ <laughs> เก้าดาบ ก็อืม เครียดหนักค่ะ น่าจะล้มหมอนนอนเสื่อไม่สบาย ไม่แน่นะโรคกำเริบ โรคเก่ากำเริบก็เป็นได้ หรือไม่ก็ เพิ่งออกไปจากโรงพยาบาลหรือไปทำอะไรมาอาจจะ อ่ะคือล้มหมอนนอนเสื่อนะคะคือ ไม่สบาย ตอนไม่สบายอ่ะใครดูอ่ะ ก็คนที่บ้านไงดูดูแล เช็ค อ่าเช็คเออเช็คขี้เช็คเยี่ยวนะพูดตามตรงนะคะขอโทษนะคะ Sorry, my language is not nice. Sorry, talk not nice word, not nice word, not nice word. แล้วพวกเนี้ย สนุกสนาน แค่สนุกสนาน แต่พอไม่สบายไปไหนหมดล่ะ ไม่มีแม้แต่ตัวเดียวหายหมดเลย หายเขากลีบเมฆไปหมด อ๋อตอนไปเที่ยวแล้วคะโอ้ป๋าขาป๋าขากลับบ้าน สิ่งเหล่านี้หายไปหมดไม่สบาย อ่าเมียก็ทิ้งอีกมีปัญหากับเมียอีกไม่สบาย นึกถึงเขาอย่างไม่สบาย ตอนทำไม่นึก บุคคลผู้จิตใจดีทำทุกอย่าง โอ้โหเช็ดแม้กระทั่งรูดาก เนี่ยเหรอฝันไปเถอะว่าเขาจะทำอ่ะ แม่นบอกแม่นบอกอ้าย หนูพูดจริงไหม อืม รู้นะรู้นะว่าคิดอะไรอยู่รู้นะ เป็นไงล่ะ คิดถึงเมียเก่าขึ้นมาแล้วสิ อุ้ย โอ้ยเล่นไปเลยอึ นี่แหละค่ะ ก็โทษใครไม่ได้เนาะก็ต้อง อืมก็ก็ไม่ต้องทำไงถ้าย้อนเวลาได้อ่ะ อยากย้อนเวลาไปล่ะเขาก็คิดอยากย้อนเวลาไปนะขอโทษแต่ว่าอันนี้ก็ คือมันเป็นไปไม่ได้แล้ว มันไม่เกิดขึ้นแล้ว มันสายไปแล้ว It's too late now, man, to we can't go back to the future อะไรนะ ไม่ใช่ go to future อะไรนะ ที่ผ่านมา we cannot go back to from the past to fix it, so better not to do ใช่ไหมภาษาอังกฤษก็มา เอาภาษาสุรินทร์ไหมคะ อืม ก็แค่นั้นเอง บ่ต้องเฮ็ด ไอเออคราวหน้า ก็ไม่ต้องทำนะคะ ไอซิโล สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่ต่อไปนะคะ